กินข้าวเที่ยงจ้าพี่น้อง โดนๆพ้อกันก็ชวนกินข้าวคือเก่านั่นล่ะจ้า บ่พ้อกันโดนแล้ว ยากงานเทิงบ่มีแรงพี่น้อง บ่สำบายพร้อมยายแอนช่วงนี้ เป็นอากาศเปลี่ยน หรือว่าโรค <laughs> ยายแอนเป็นโรคอันว่าเราก็บ่จัก ปวดหัวหลาย คิดคิดย้านนั่นแหมจ้า มาจ้ามากินข้าวนำกันพี่น้อง ทอดปลา ทอดปลาอาหารอั่นสั่งร้านคือเก่าหั่นล่ะจ้าข้าวเที่ยง เฮ็ดงานแล้วก็ได้เวลากินข้าวบ่ได้เฮ็ดวิดีโอก็เลยเอ้าเฮ็ดวิดีโอกินข้าวชวนพี่น้องกินข้าวคือเก่าหั่นล่ะหมู่เจ้าเอ้ย มาเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงนำกัน อยู่กับพ่อใหญ่ซ้อนคือเก่านั่นล่ะจ้า โดนๆพ้อกันกันอยู่คือเก่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ยากงานแหน่บ่สำบายนำจ้า มาเด้อมาเด้อกินข้าวพี่น้อง อาหารก็จั่งซี้ล่ะจ้าเดิมๆคือเก่าหั่นล่ะอิหยังก็ได้ บ่เปลี่ยนแปลงดอกวกไปวนมาอยู่หม้องเก่านี่ล่ะจ้า คนก็คนผู้เก่าเฮ็ดงานก็อยู่หม้องเก่าคือเก่านี่ล่ะ <laughs> บ่ไปหน้ามาหลังดอกอยู่คือเก่าแบบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยเห็นหน้ากันยามใดก็ได้ คิดฮอดหมู่คือเก่าหั่นล่ะจ้า ยามว่างๆก็ไปหาเล่นหาเยี่ยมหายามหมู่ ยายแอนก็บ่ได้เฮ็ดสองอาทิตย์แล้วพี่น้อง ยากเวียกยากงานคือว่าหั่นล่ะจ้า ชวนกินข้าวซะก่อนอีกจักหน่อยก็สิพาเฮ็ดเวียกคือเก่าหั่นล่ะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันซะก่อนก่อนสิเฮ็ดงานภาคบ่ายพี่น้องเอ้ย มาจ้ามา หวัดดีจ้าพี่น้องหวัดดีจ้า กินข้าวอิ่มแล้วก็ภาคบ่ายลงงานเนาะจ้าเนาะ ลงงานภาคบ่าย พอนสิหยิบจักก็อยากไล่จักเนาะจ้า อยากไล่จักบ่หยิบดอก เฮ็ดอันนี้เตรียมท่าซะก่อนค่อยหยิบ พี่น้องเอ้ยเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวบ้านเฮาเนาะเป็นแต่ละตนซาด โรงพยาบาลก็บ่มีเตียงให้คนไข้เนาะจ้า เห็นแต่พญายซ่อนว่าอย่าว่าแต่เมืองไทยเขาประเทศใดก็เป็นหมดนั่นล่ะว่าซั่น เบิ่งข่าวเบิ่งข่าวก็ได้ เป็นตาหน่ายเนาะจ้ายามใดมันสิเซาพี่น้องเอ้ย save เจ้าของดีๆเด้อจ้าพี่น้อง save เจ้าของดีๆบ่จำเป็นอย่าไปไสมาไส ยายแอนขนาดบ่ไปไสอั่นมาไสก็อั่นบ่สำบายก็เป็นคิดยากเป็นปวดหัวเอาบ่แม่นเป็นแล้วบ่น้อซั่นดอก เป็นเจ็บคอนั่นแหมช่วงยายแอนเป็นเจ็บคอจ้าเจ็บคอแล้วก็อั่นมีน้ำมูกไหลเห็นไหม แต่บ่ปวดหัวเด้บ่ปวดหัวแต่หั้นคิดยากคิดยากอ้าวบ่แม่นเป็นแล้วบ่น้อคันเป็นคือสิเป็นตาหน่ายแท้น้อซั่นดอก อย่าให้เป็นเถิน บ่อยากพบบ่อยากพ้อเห็นแตะข่าวก็ตะเหลือโตนเนาะประเทศใดๆก็ได้ยามใดมันสิเซาพี่น้อง คันว่าฉีดวัคซีนว่าซั่นอั่นผู้ฉีดบ่ถูกก็ตายว่านี่แหม สร้างเป็นตาย้านแท้ พ่อใหญ่ซ้อนว่าจ้างก็บ่ฉีดเด้อ ฉันแฮ่งร่างกายบ่ดี ผู้ฉีดบ่ถูกตายห้วยข้อยก็บ่ฉีดคือกันล่ะว่าซั่นดอกบอกพ่อใหญ่ซ้อนเนาะ อาการบ่ดีเฮ็ดงานก็ได้ใส่ฮอดอันแมสเด้พี่น้องลูกค้าเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะลูกค้าหลายอันยามเพิ่นไปมาผู้ลางคนก็บ่ใส่หั้นแหมยายอันก็เลย ช่วงนี้ใส่แมสตลอดจ้ะ ใส่ไว้ตลอด บ่อยากเป็นเนาะโอ้ยคันเป็นแล้วก็ คือยากแหมพี่น้องแฮ่งอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเกิดว่าได้ไปโรงบาล เว้าภาษาเขาก็บ่อันนี้เนาะเว้าบ่ได้บ่เป็นหั้นจักสิแนวใดคิดยากไปเบิดก็ยังว่า ดูแลเจ้าของเด้อจ้า ดูแลเจ้าของ save เจ้าของดีๆพี่น้อง ยายแอนลงงานภาคบ่ายแล้วเนาะจ้าเนาะลงงานภาคบ่ายแล้วสิฟ้าวเฮ็ดอีกก่อน มื้อนี้งานหลายคือเก่าหั่นล่ะสิฟ้าวเฮ็ดเจ้าอื่นเขาก็ท่าอีกอยู่เจ้านี่ก็อั่น เจ้านี่หัวก็เขาวังที่สวยนี่จ้า สิฟ้าวเฮ็ดก่อนเด้อจ้าพี่น้อง สู้ๆเด้อจ้าเด้อผู้ใดก็ได้สู้ๆดูแลเจ้าของเด้อจ้าเด้อ